สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Madee KAMNIN รหัสนิสิต 6130302541 สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบ T13 ค่ะ ไปชมกันเลย
โจทย์ข้อ 4.4 นะคะ รถพ่วงบรรทุกดินมีมวลรวม 1,000 กิโลค่ะ วิ่งไปตามถนนที่เป็นคลื่นทรายที่มีแอมพลิจูด 5 มิลลิเมตร ความยาวคลื่นทราย 4 เมตร ระบบช่วงล่างประกอบด้วยสปริงที่มีระยะหดตัวสถิตเนื่องจากน้ำหนักของรถพ่วงและดินเท่ากับ 2.4 เซนติเมตรนะคะ และตัวหน่วงที่มีอัตราส่วนการหน่วงเท่ากับ 0.3 จงหานะคะกความเร็ววิกฤตที่ทำให้เกิดการสั่นพ้อง ของรถพ่วง และแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้อง ขอนะคะแอมพลิจูดสูงสุด คแอมพลิจูด ของการสั่น ของรถพ่วงเมื่อวิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาหาค่า K ค่ะ เราจะมาแปลงจากตรงนี้ค่ะ ระบบช่วงล่างประกอบด้วยสปริงค่ะ ที่มีระยะหดตัวสถิต ก็คือ F เท่ากับ kx ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเนื่องจากน้ำหนักของรถพ่วงและดิน ก็คือ mg ค่ะ mg เท่ากับ kx ค่ะ ย้ายข้างค่ะ kx k นะคะ ก็แทนค่าเลยค่ะ ก็จะได้ว่า mg ค่ะ ส่วน x จะได้ว่า 1,000 คูณกับ g ก็คือ 9.81 ค่ะ หารด้วย x ก็คือ 2.45 ค่ะ คือ 2.45 คูณ 10 กำลังลบ 2 ค่ะ เพราะว่าเป็นเซนติเมตร k ค่ะ จะเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขแป๊บค่ะ K นะคะ เท่ากับ 400408.16 ค่ะ หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ พอได้ k แล้วค่ะ เราก็นำค่า k ไปหาโอเมก้า n ค่ะ ซึ่งโอเมก้า n เท่ากับ k ส่วน m ค่ะ ก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ k ก็ที่เราหาได้ค่ะ ก็คือตัวนี้ 400408.16 หารด้วยนะคะ มวลก็คือ 1,000 ค่ะ กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะคะ โอเมก้า n ก็จะได้เท่ากับ 20.01 ค่ะ เป็นเรเดียน ต่อวิค่ะ พอเราได้โอเมก้า n แล้วนะคะ เราจะมาหาความเร็ววิกฤตนะคะ ก็คือ หา VCR ค่ะ หา VCR นะคะ แล้วที่จุดวิกฤตอะค่ะ จุดวิกฤตนะคะ R ค่ะ ก็จะเท่ากับ 1 ซึ่ง R เนี่ยค่ะ เท่ากับ โอเมก้าส่วนโอเมก้าส่วนโอเมก้า n ค่ะ ซึ่ง R เท่ากับ 1 โอเมก้าส่วนโอเมก้า n เพราะฉะนั้นค่ะ โอเมก้า n เท่ากับโอเมก้าค่ะ เราก็จะหา VCR ได้แล้วค่ะ จากสูตรก็คือ VCR เท่ากับ F คูณกับ lambda ค่ะ ซึ่ง F นะคะ จะแปลงได้คือโอเมก้าคูณกับ lambda ส่วนด้วย2พายค่ะ จากนั้นค่ะ VCR นะคะ ก็จะเท่ากับก็คือแทนค่าลงไปเลยโอเมก้า n โอเมก้าก็คือโอเมก้า n ก็คือ 20.01 คูณกับ lambda นะคะ lambda ก็คือโจทย์ให้มาแล้วค่ะ ก็คือ 4 ค่ะ ก็คือคูณ 4 ส่วนด้วย2พายค่ะ ก็กดเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะ ขอโทษค่ะใน VCR ก็จะได้ว่า VCR ค่ะ เท่ากับ 12.74 ค่ะ เมตรต่อวินะคะ เดี๋ยวเราจะแปลงให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ เดี๋ยวเราจะคูณด้วยแป๊บนึงนะคะ 18 ส่วน 5 นะคะ 18 ส่วน 5 ก็จะเท่ากับ สักครู่นะคะ 12.74 คูณ 18 ส่วน 5 เท่ากับ 45.86 นะคะ VCR เท่ากับ 45.86 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบแรกนะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว 1 อันนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเอากระดาษเพิ่มนะคะ โจทย์นะคะ โจทย์ให้หาแอมพลิจูดที่สภาวะสั่นพ้องนะคะ ก็คือที่สภาวะสั่นพ้อง R ก็จะเท่ากับ 1 ค่ะ ก็จะได้ว่า x CR นะคะ ส่วนด้วย y ค่ะ เท่ากับ 1 บวก 2 damping ค่ะ R ทั้งหมดกำลัง 2 ส่วนด้วย 1 ลบ R ทั้งหมดกำลัง 2 R กำลัง 2 ส่วนทั้งหมด ส่วนด้วย 1 ลบ R กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ค่ะ บวก 2 damping R ทั้งหมดกำลัง 2 ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแทนค่าลงไปเลยค่ะ ย้าย y ไปคูณแล้วก็แทนค่านะคะ xcr นะคะ ก็จะเท่ากับ แทนค่าเลยค่ะ 1บวก2คูณ damp นะคะ โจทย์ให้มานะคะ ก็คือ 0.3 ค่ะ คูณกับ 0.3 คูณกับ r นะคะ ที่สภาวะสั่นพ้อง r คือเท่ากับ 1 ก็คือทั้งหมดกำลัง2ส่วนด้วย1ลบ1ทั้งหมดกำลัง2นะคะ บวกด้วย2คูณ 0.3 คูณด้วย r คือ 1 ค่ะ ทั้งหมดนะคะกำลัง2จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะอ้อเดี๋ยวขอโทษค่ะ เราต้องคูณด้วย y นะคะ ก็คือ5คูณ10กำลังลบ3นะคะ y ก็คือคูณด้วย5คูณ10กำลังลบ3ค่ะ ตัวนี้อย่าลืมคูณด้วยนะคะ จากนั้นก็กดเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะ รอสักครู่นะมันยาวก็จะได้ XCR นะคะ เท่ากับ 9.72 คูณ 10กำลังลบ3 เมตรค่ะ ก็คือคำตอบอีกหนึ่งคำตอบนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ โจทย์ค่ะ ให้หา แอมพลิจูดสูงสุดนะคะ ซึ่ง แอมพลิจูดสูงสุดอะค่ะ ค่า r ก็จะต้องเป็น r max ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะหา r max กันก่อนนะคะ ก็ r นะคะ r ตัวนี้คือ r max r max นะคะ r max ซึ่ง r max นะคะ หาได้จากสูตร1ส่วน2 damping คูณด้วย square root นะคะ1บวก8 damp ทั้งหมด1คูณกับ damp กำลัง2นะคะ ขอโทษค่ะ1บวก8คูณกับ damp ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย1ทั้งหมดกำลังลบทั้งหมดกำลัง1ส่วน2ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการแทนค่าค่ะ r max เท่ากับ1ส่วน2คูณ 0.3 ค่ะ 0.3 นะคะ แล้วก็คูณด้วย1บวก8 damp ก็คือ 0.3 ค่ะ ทั้งหมดกำลัง2ลบด้วย1ค่ะ ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2ค่ะ จากนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาค่ะ เราจะได้ว่า R max นะคะ เท่ากับ 0.93 ค่ะ พอเราได้ R max แล้วค่ะ แล้วก็มาเข้าสูตรเดิมค่ะ ก็คือสูตรนี้แต่เปลี่ยนจาก x เป็น x max ค่ะ ใช่ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น x max เดี๋ยวขอทำการลอกสูตรลงมาเลยนะคะ เพราะว่าใช้สูตรเดียวกัน เปลี่ยนแค่เป็น x max ก็คือจะเป็นนะคะ x max ค่ะ เท่ากับ x max ส่วน y ค่ะ เดี๋ยวขอลอกสูตรก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ พอเรา สูตรนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแทนค่าลงไปเลยค่ะ ก็คือ x max เดี๋ยวเราย้ายมาคูณก่อนนะ เดี๋ยวจะลืมเหมือนอันนี้ ตรงนี้เกือบลืม เดี๋ยวเราขอคูณกันเลยแล้วกันค่ะ ก็คือค่า y ค่ะ y คือ5คูณ10กำลังลบ3ค่ะ คูณกับนะคะ 1บวก2คูณกับนะคะ 0.3 ค่ะ r ตัวนี้ค่ะ เราใช้เป็น r max ก็คือ 0.93 ค่ะ ทั้งหมดกำลังสอง แบบนี้ค่ะ ส่วนด้วยนะคะ square root 1ลบ 0.93 กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย2แดมก็คือ 0.3 ค่ะ คูณด้วย 0.93 แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองนะคะ จากนั้นก็ทำการกดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขสักครู่นึงนะคะ สักครู่นะคะ เพราะว่า สมการค่อนข้างยาวนะคะ กดนานนิดนึง กดออกแล้วค่ะ ตัว x max นะคะ จะเท่ากับ 9.97 คูณ 10 กำลังลบ 3 ค่ะ หน่วยเป็นเมตรค่ะ แล้วก็คือคำตอบของเรานะคะ อีกคำตอบหนึ่ง ก็ตอบได้เลยค่ะ อันนี้คือ โจทย์ที่ โจทย์ถามข้อที่ 2 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะ หา อันที่ 3 นะคะ โจทย์นะคะให้หาแอมพลิจูดของการสั่น ของรถพ่วงเมื่อวิ่งด้วย 80 กิโลเมตรนะคะ ก็คือ v เท่ากับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ วิ่งด้วยความเร็วเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ คือพอความเร็วเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ R เราค่ะก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราจะหา R ก่อนค่ะ R จะเท่ากับ โอเมก้าส่วนโอเมก้า n เราแปลงจาก เชิงมุมนะคะ ให้เป็นเชิงเส้นก่อน เพราะว่าเราเอาเชิงมุมไปใช้เชิงเส้นเลยไม่ได้ ก็ v ส่วน vn ค่ะ ก็เท่ากับ 80 ค่ะ ส่วน 45.86 ค่ะ 45.86 นะคะ เนี่ยค่ะ v ตรงนี้ เราใช้เป็น v ตรงนี้นะคะ ที่เป็น 45.86 นี่ ก็คือที่เราหาได้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นค่ะก็ เข้าสูตรค่ะ อ้อขอโทษค่ะ กดเครื่องคิดเลขออกมาก่อนค่ะ จะเท่ากับ 1.74 ค่ะ จากนั้นเราจะเข้าสูตรค่ะ x ส่วน y ค่ะ ก็คือใช้สูตรเดิมนะคะ ก็คือสูตรนี้ เดี๋ยวขอ copy ลงมาเลยนะคะ ขอลอกลงมาเลย ก็จะเท่ากับนะคะ 1 บวก 2จากนั้นทำการแทนค่าเลยค่ะ ย้าย y มาคูณนะคะ เดี๋ยวขอ เขียนคูณค่า y ไว้ก่อนเลย เพื่อไม่ให้เป็นการลืมนะคะ ก็คือ 5 คูณ 10 กำลังลบ 3 คูณกับนะคะ 1 บวก 2 คูณกับ 0.3 นะคะ ค่าดัมปิ้ง คูณด้วย r ค่ะ ที่เราหาได้คือ 1.74 1.74 ยกกำลังทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วยนะคะ 1 ลบ 1.74 กำลังสองนะคะ ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย 2 คูณ 0.3 คูณ 0.3 นะคะ แล้วก็คูณกับค่า r ค่ะ ก็คือ 1.74 ทั้งหมดกำลังสองนะคะ จากนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาค่ะ กดเครื่องคิดเลขสักครู่นะคะ นานนิดนึงเพราะว่าสมการยาวค่ะ ก็จะได้ x นะคะ เท่ากับ 3.17 คูณ 10 กำลังลบ 3 ค่ะ คำตอบเป็นเมตรค่ะ แล้วเราก็ได้คำตอบครบทั้ง 3 ข้อที่โจทย์ถามแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ แอมพลิจูดเมื่อ รถ แอมพลิจูดของการสั่นนะคะ รถพ่วงเมื่อวิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ข้อหน้าค่ะ บ๊ายบาย